รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสง ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นที่นี่ครับ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง บ่าย สามโมงเป็นต้นไปในรายการ Money Plus นะครับ ฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ส่วนทาง ไลน์ ครับ ติดต่อกับเราผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับ ส่วนการเข้าไปรับฟังรายการผ่านทางออนไลน์นะครับ ฟังสดๆก็ดี ฟังย้อนหลังก็ได้ เชิญนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทแคร์ยู ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เป็นวันดีมากๆครับ นอกจากจะเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้ว ก็ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านสมาชิกแฟนคลับรายการของเราอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับ คุณวินัยเอกเฉลิมเกียรติ มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้ ห้า ธันวาคมนะครับ ขอให้มีความสุขกาย มีความสุขใจ มีความสุขทรัพย์นะครับ และมีชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขด้วยนะครับ Happy Birthday ครับ คุณวินัยครับ ส่วนกิจกรรมดีๆนะครับ เนื่องในวันพ่อครับ ทางไทยเรนท์อาคาชวนลูกค้าร่วมสนุก ส่งภาพถ่ายคู่พ่อลูกสุด love ครับ ร่วมลุ้นชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ รอบพิเศษ เรื่อง The Hobbit นะครับ The Battle of the Five Armies นะครับ จากทีมผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring นะครับ โอ้โห เรื่องนี้ฟอร์มยักษ์เลยนะครับ The Hobbit นะครับ ภาคใหม่ล่าสุดเลย กติกาแสนง่ายครับ แค่เพียงถ่ายภาพคู่พ่อลูก พร้อมเขียนคำบรรยายความรู้สึกที่มีต่อพ่อเอาไว้ใต้ภาพ พร้อมกับติด แฮชแท็ก ไทยเรนท์อาคา แล้วก็ แฮชแท็ก เซลฟี่ วิชแดด แชร์ใน Facebook หรือว่า Instagram ที่ไทยเรนท์อาคาคลับ ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ ร่วมติดตามกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ ไทยเรนท์อาคา ดอท คอม และโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ไทยเรนท์อาคาคลับ ตัดสินพร้อมประกาศรางวัลในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ และยืนยันสิทธิ์ภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม ร่วมกิจกรรมดีๆภายในงานและดูหนังพร้อมกันณ เอส เอฟ World Cinema ชั้น เจ็ด นะครับ Central World วันที่ สิบแปด ธันวาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ผลการตัดสินจากคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 หรือติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเลนอาคา ดอท คอม ไทยเลนอาคา ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับทางปตท.ครับได้ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมกอดลุ้นทองกับก๊อตจิแฟมิลี่ที่ พี ที ที Live Station ลุ้นก๊อตจิทองคำรวมมูลค่ากว่า สี่ล้านสามแสนบาท ลุ้นง่ายๆ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ เพียงเติมน้ำมันชนิดใดก็ได้ครบ แปดร้อย บาทที่สถานีบริการปตท.นะครับ รับคูปองเพื่อเขียนชิงโชคที่กล่องรับคูปองที่สถานีบริการน้ำมันปตท.ที่ร่วมรายการ ร่วมลุ้นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นะครับ ฮักก๊อตจิ ดอท คอม หรือ หนึ่งสามหกห้า ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ มาดูวงการโบรกเกอร์กันหน่อย มาดูธุรกิจของบริษัทหลักทรัพย์นะครับ กรณีศึกษาของบริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth นะครับ ว่าทำไมทางบริษัทหลักทรัพย์แห่งนี้ถึงประกาศจุดยืนในการเป็น Wealth Management จะเป็นตัวเลือกจะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับผู้ลงทุนยังไงบ้าง ผมได้รับเกียรติเป็นพิเศษจากท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth ท่านดรพิชิตอัคราทิตย์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในวันนี้ครับ ท่านดรพิชิต สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
นะครับ วันนี้วันดีเลยนะครับ มีโอกาสได้คุยกับท่านอาจารย์นะครับ
ครับเป็นวันมงคลครับ
อ่า เป็นวันมงคลเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับ ท่านอาจารย์ครับ ในฐานะประสบนิกรชาวไทย ในฐานะนักวิชาการเนี่ย ท่านอาจารย์มีความซาบซึ้งในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยในด้านไหนมากที่สุดนะครับ ตอบได้มากกว่าหนึ่งอย่างครับ ท่านอาจารย์ครับ
<laughs> ผมซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านเนี่ยจึงพูดถึงเรื่องการบริหารความเสี่ยง ซึ่งเป็นหัวใจของการบริหารทรัพย์สินของประสบนิกรเลยนะครับ
อืม ครับ
ท่านเองเนี่ยก็เป็นแบบอย่างที่ดี
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งซึ่งทางสภาพัฒน์ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้นำเอาแนวคิดของท่านเนี่ย
อืม
ไปบรรจุอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติด้วย
อืม
ซึ่งอันนี้จะมีผลอย่างดีเลยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งเรื่อง personal finance ของ
อืม
ประสงค์นิกร ซึ่ง ผมคิดว่าท่านมีส่วนอย่างยิ่งเลยแล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงเลยแหละครับ
ครับ ครับ ก็คือพระราชดำรัสของท่านหรือว่าในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พระองค์ท่านทรงประทานให้กับคนไทยเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้เกือบทุกระดับเลยใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ปรับได้ทุกระดับแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งไม่ใช่เฉพาะหน้าแต่ว่าเป็นประโยชน์ระยะยาวกับชีวิตของประสบนิกรเลยนะครับ
อืม ครับ อย่างเรื่องแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนำมาปรับใช้ในเรื่องของการลงทุนได้บ้างไหมครับท่านอาจารย์ครับ
เป็นหัวใจเลยนะครับเพราะว่าเราจะลงทุนอะไรเนี่ยเราก็จะได้ยินนะครับทางกลต.ก็จะพูดถึงการลงทุนให้วิเคราะห์ความเสี่ยงนะฮะ
ฮะ ครับ
พวกนี้เนี่ยจริงๆในระยะหลังเนี่ยเป็นหัวใจของการลงทุนทุกประเภทเลยนะครับสาเหตุหลักเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกำจัดความเสี่ยงไปได้ทั้งหมดแล้วก็สภาวะแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
อืม ครับ อืม ครับ
การคาดการณ์ทำได้ยากกว่าเดิมมากนะฮะ
อืม
ทั้งในแง่ของภาคเศรษฐกิจธนาคารทั้งในภาคของเศรษฐกิจตลาดทุนเราเองเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่อง risk management หรือการบริหารความเสี่ยงยังกลายเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ
อืม ครับ เรื่องการลงทุนก็สามารถนำมาปรับใช้ได้ด้วยนะครับท่านอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
นี่นะเป็นพระอัจฉริยภาพอีกด้านหนึ่งของพระองค์ท่านนะครับ อ่าซึ่งเป็นโชคดีของเราคนไทยทุกคนเลยนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับใช่เลย
นะ
ครับ
เอาละครับ งั้นขออนุญาตขยับนะครับ มาคุยกับท่านอาจารย์นะครับ แม้ก่อนหน้านี้คุยกับท่านอาจารย์ในฐานะบลจ.นะฮะ แต่วันนี้เนี่ยคงคุยในฐานะหมวกของผู้บริหารบล.บ้างนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
มันมัน มันต่างกับตอนอยู่บลจ.เยอะไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ก็เยอะนะฮะ ก็คือจริงบล.เองก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนการซื้อขายหุ้นที่เรารู้จักกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราซื้อขายหลักทรัพย์พวกกองทุนก็ได้ด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็ยังทำหน้าที่ในตลาดแรกด้วย โดยเฉพาะยิ่งเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
investment bank financial advisor การให้คำปรึกษาเอาหุ้นเข้าตลาดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
พวกนี้เนี่ยก็จะมีขอบเขตของการทำงานเนี่ยมันกว้างขวางมากขึ้น
อืม ครับ
ทำประโยชน์ให้กับ
อืม
นักลงทุนเองผู้ออมเงินหรือผู้ประกอบการเนี่ยในกรอบที่ทางการให้ทำได้มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ฟังดูแล้วมีอะไรให้เล่นสนุกสนุกเยอะเลยนะครับ ท่านอาจารย์ครับ
สนุกด้วยแล้วก็เราก็มีความภูมิใจที่ได้ทำประโยชน์มากขึ้นด้วยนะครับ
<chuckles> ครับ อาจารย์ครับ ถามในฐานะโบรกเกอร์นะครับ ในบ้านเราเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะในปีเนี้ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะผ่านพ้นไป การแข่งขันกันของ ของโบรกเกอร์บ้านเราในปีเนี้ย ถือว่าคึกคัก เข้มข้น ดุเดือดไหมครับ ท่านอาจารย์ <chuckles>
ดุเดือดสนุกมากเลยนะฮะ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย
ฮะ อ่า
เรามีตัวเลือกให้กับนักลงทุนเนี่ยเยอะขึ้น
อืม
เรามีโบรกเกอร์ใหม่ตั้งสามราย
ครับ
ที่เขาจะเรียกกันว่า สาม เอ นี่นะครับ
สาม เอ มีอะไรไหม
อ่า
มี Asia Wealth นะ
ใช่
มี Apple Wealth
หาเอ
และ
อีซี
แล้วก็มี เอ อี ซี อ๋อ สาม เอ
สาม เอ
เออ
ก็เรียกกันแล้วจำง่าย
อ่า
แต่ว่าผมว่าเป็นโบรกเกอร์เลือดใหม่นะครับเราเองก็วาง
ครับ
positioning ตัวเราเองอยู่ว่าจะทำประโยชน์ให้กับนักลงทุนเนี่ยมากๆขึ้น
อืม
มากกว่าเดิมนะครับซึ่งหลายคนก็คิดกันว่าการที่จะเป็นโบรกเกอร์
ครับ อืม
แบบดั้งเดิมเนี่ย
ครับ
มันหมดสมัยแล้ว
อืม
เราเองนะฮะผู้ถือหุ้นเราเอง
ครับ
แล้วก็ผู้บริหารของเรานี่ก็เชื่ออย่างนั้น
อืม
เราก็คิดว่าเราควรจะไปมุ่งเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการทำภาษาทางการนิดนึงนะฮะเรื่องการบริหารความมั่งคั่งมากขึ้น
ครับ การบริหารความมั่งคั่งหรือเรื่อง
หรือว่า
wealth มากยิ่งขึ้น
Wealth Management ใช่แล้วครับมากมากขึ้นนะฮะ
อืม ครับ
พวกนี้เป็นแนวโน้มของโลกด้วยนะครับว่าธุรกิจอย่างนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆกับนักลงทุนผู้ออมเงินประชาชนโดยทั่วไปมากขึ้นเนี่ยเราต้องเพิ่มมูลค่าเพิ่ม
อืม อืม ครับ
ให้กับบริการของเราเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับ
บทบาทก็จะไม่จำกัดเหมือนโบรกเกอร์สมัยก่อนแล้วคือเป็นแค่นายหน้าซื้อขายหุ้น
ใช่ครับใช่ใช่เราเองเนี่ยจริงๆก็ทำกรอบได้เยอะจุดมุ่งหมายหลักก็จะเป็นเรื่องว่าจะทำยังไงนักทุนหรือว่าผู้ที่เป็นลูกค้าเราเนี่ย
ครับ อืม
จะสามารถบริหารทรัพย์สิน
อืม
ที่มีอยู่นี่ให้งอกเงยเจริญเติบโตเป็นประโยชน์สูงสุด
ครับ
นะฮะกับตัวเองกับครอบครัวเนี่ย
ครับ
จะทำยังไงนะฮะ
นี่เป็นโจทย์ของคุณผู้ฟังที่รักนะฮะของทางรายการที่ต้องการหาคนจะมาตอบโจทย์ให้เลยครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อสุดยอดเลยนะครับก็ถ้าจะเป็นประโยชน์ก็ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
อ่า อ่าท่านอาจารย์ครับก่อนจะคุยต่อนะครับ
ครับ
ปัจจุบันทางบริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth เนี่ยนะครับสาขามีอยู่สักกี่แห่งแล้วก็มีพนักงานทีมงานทั้งหมดอยู่สักเท่าไหร่ครับท่านอาจารย์ครับ
ตอนนี้เรามีอยู่สิบแห่งนะครับรวมสำนักงานใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ
ของเราอยู่ที่ตรงข้ามเซ็นทรัลชิดลมนะครับแล้วก็อยู่ถนนเพลินจิตนี่แหละครับ
ครับ อ่า
แล้วก็มีสาขาในหัวเมืองใหญ่ๆในต่างจังหวัดหลายแห่งนะครับ
ครับ
ก็กำลังอยู่ในช่วงขยายตัวเราน้องใหม่ค่อยๆโตนะครับ
อืม ครับปัจจุบันมีสิบสาขาใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่ครับ
พนักงานรวมกันแล้วทั้งหมดสักเท่าไหร่ครับ
เอ่อตอนนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบคนนะครับ
อืม
ก็กระจายอยู่ในสาขาต่างๆนี่นะครับแล้วก็อันนี้รวมถึงเจ้าหน้าที่ Wealth Management ของเราแล้วก็ทีมงานวิจัยทีม
ครับ
Wealth Engineer ด้วยนะครับ
ครับ
ก็รวมๆกันครับ
เชื่อดูน้องใหม่แต่ว่าดูรายชื่อดูหน้าตาแต่ละท่านที่มีโอกาสได้ได้พบแล้วเนี่ยหน้าไม่ใหม่นะครับท่านอาจารย์ใช่ไหมครับ
อายุทำงานก็ยี่สิบปีกันแล้วล่ะครับ ประสบการณ์เฉียบ <laughs> ผมเองก็อยู่วงการมานานพอสมควร
เออ ใช่ใช่
ผมว่าเราเองก็พูดถึงประสบการณ์ทางด้านการซื้อขายหุ้นนะครับหรือซื้อขายหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยเจ้าที่ที่เรามีอยู่หลักๆเนี่ยอายุการทำงานยี่สิบกว่าปีทั้งนั้นนะฮะประสบการณ์ในแวดวงเนี่ยก็
ครับ ครับ อืม
รู้ดีว่าควรจะแนะนำลูกค้าในลักษณะไหนนะฮะที่จะเหมาะสมโดยให้เป็นประโยชน์สูงสุด
ครับ ครับ
ส่วนทางด้าน Wealth Management เองเนี่ยผมเองกับท่านอาจารย์สุปกรณ์ซึ่งทำงานมาด้วยกันเนี่ย
ท่านดร
ก็อยู่
สุภกรสุนทรกิจดรหน่อย
ดร อ่าดรหน่อยของเราเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ในวงการมานานกว่าสิบปีนะฮะ
ครับ
ผมเองอยู่กลตอยู่สิบปีจริงๆในแวดวงนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะครับ
ครับ
ก็ถือว่ามีประสบการณ์ที่ที่พอพอจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนได้นะครับ
อืม ครับ อาจารย์ครับ ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth เนี่ยนะครับ อะไรคือจุดเด่น อะไรคือจุดแตกต่างของ Asia Wealth เนี่ย ที่แตกต่างจากเพื่อนที่อยู่ในอุตสาหกรรมประเภทนี้ มีอยู่ตรงไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ อ่า
เราเป็นโบรกเกอร์ที่จะเน้นเรื่อง Wealth Management นะครับเรา
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนมากที่สุด
อืม
Wealth Management เนี่ยก็จะครอบคลุมรวมถึงเรื่องการซื้อขายหุ้นด้วยนะครับแต่ว่าเราครอบคลุมมากกว่านั้น
ลองยกตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
เช่นเป็นต้นว่าถ้าเผื่อว่าเราอายุสัก สี่สิบห้าสิบ แล้ว
เอา สี่สิบบวกลบแล้วกัน
นะฮะ
อ่า
สี่สิบ บวกลบแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีลูกแล้วเราก็ลูกก็อาจจะออกเรือนไปแล้ว
อืม
เราก็อาจจะต้องมานั่งคิดถึงตัวเองแล้วว่าเอ๊ะเดี๋ยวอีกยี่สิบปีเราเกษียณแล้วเราจะอยู่ยังไง
เออ
เราอยากจะมีชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ
อยากจะเกษียณอย่างเกษมจะทำยังไงดี <laughs>
<laughs> แหมศัพท์วัยรุ่นเลยนะใช่แล้ว
เอ่อ อยากจะมีเงินพอใช้ไม่ใช่เพราะว่าตายก่อนเงินหมดเนี่ยไม่เป็นไร เงินหมดก่อนตายนี่ลำบากแน่ อ่า
แหมแล้วก็ลูกหลานก็ต้องอะไรเขาเดือดร้อนเราช่วยเขาได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับแหม
อ่าอ่าอันนี้ต้องวางแผน
เราก็ต้อง
ต้องวางแผนใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ต้องวางแผนฮะแล้วก็บริการเรื่อง Wealth Management เนี่ย
อืม
ก็จะวางเป็นส่วนหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของเราเหมือนกันนะครับ
ครับ
ว่าเอ๊ะมองไกลๆเราจะมีชีวิตที่ดียังไง
อืม
ที่จริงเงินเนี่ยมันก็เป็นสื่อกลางนะครับเราจริงๆเราแสวงหาความสุขที่ยั่งยืนกัน
ครับ อืม
แล้วตัวเงินเองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าการใช้เงินการบริหารเงินการหาเงินเนี่ยบางทีมันสร้างความทุกข์ได้
อืม ครับ อา
มันต้องมีจุดพอดี
ครับเออ
การมีจุดพอดีเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องบริหารชีวิตเราให้เป็น
ครับ ให้ ให้มีเงินอย่างมีความสุขใช่ไหมท่านอาจารย์
ฮะ ใช่ฮะต้องมีเงินอย่างมีความสุขคือต้องหาเงินให้เป็นใช้เงินให้เป็นนะฮะอันนี้เนี่ยก็เป็นหัวใจที่เราคิดว่าเราจะพยายามทำให้กับลูกค้าของเรานะครับ
ครับ อืม ครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ทางบล. เอเชียเวลท์เนี่ย ถ้าได้ยินชื่อนี้ก็ให้นึกถึงเรื่องของการบริหารความมั่งคั่งแบบครบวงจรนะฮะทั้งเป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์
แบบครบวงจร
ทั้งซื้อขายกองทุนด้วยใช่ไหมครับ
ซื้อขายกองทุนแล้วแม้กระทั่งให้คำปรึกษาในด้านอื่นๆก็ได้ด้วยนะครับ
อ่า อ่า เป็นที่ปรึกษาทางการเงินอย่างครบวงจร บริหารความมั่งคั่ง
เมื่อก่อน ใช่ใช่
นะฮะ นี่คือจุดเด่นนะครับ แล้วก็จุดที่เป็นจุดที่แตกต่างของทาง เอเชียเวลท์นะครับ ถ้าเทียบกับเพื่อนๆในระบบนะครับ
ก็
ท่านอาจารย์
ใช่ครับที่เราพูดอย่างนี้มันก็มีพื้นฐานนะครับคือบุคลากรเราก็พร้อมนะครับเพราะว่าพื้นฐานผมเองแล้วก็น้องๆดร.สุภกรเองกับ
ครับ อืม
ทีม Wealth Engineer คือวิศวกรรมความมั่งคั่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เติบโตมาจากสาย Asset Management ซึ่ง
สาย สายกองทุนด้วยใช่ไหม
สายกองทุนฮะพวกนี้ก็ใช้องค์ความรู้เยอะนะฮะในเรื่องการทางการเงินและทั้งเรื่องทางสถิติทางคณิตศาสตร์พื้นฐานของบุคลากรเราก็พร้อม
ครับ อืม ครับ ครับ
พร้อมอาจจะแหมมันก็ไม่อยากจะว่าคนอื่นแต่ว่าเราเราคิดว่าเราพร้อมมากที่สุดในใน พูดแล้วกระดาษนิดนึงแต่ว่า
ครับ
ผมผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับว่า
ครับ
บุคลากรทางด้าน Wealth Management เนี่ยในบล.ด้วยกันเราถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแล้วละครับครับ
ครับ ครับดีครับ อาจารย์ครับ ท้ายสุดจริงๆ แล้วเป้าปีหน้าปี ห้าแปด นะครับ ทางบริษัทหลักทรัพย์ เอเชียเวลท์ เนี่ย ตั้งเป้าหรือวางแผนนะครับ เอาไว้แค่ไหนยังไงบ้างครับ ท่านอาจารย์
เราจะเติบโตทั้งสองด้านนะครับทางด้านเกี่ยวกับการให้บริการผู้ซื้อขายหุ้นนะครับก็เป้าเขาพูดกันเป็นเรื่อง
อืม
market share ที่จริงปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของ market share
ครับ
ปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าเราคงจะเห็นประมาณ สามจุดสองห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ market share ก็กะกะหวังว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ทางด้าน wealth management เนี่ยที่จริงเราให้ความสำคัญกับเรื่องงานวิจัยพัฒนาเนี่ยมาก
อืม ครับ
ก็จะมีพูดถึงงานวิจัยพัฒนานี่มันแปลถึงเรื่องสองเรื่องนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความรู้องค์ความรู้ใหม่ๆในเรื่องทรัพย์สินต่างๆที่เราจะไปใช้ลงทุน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเราจะทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแต่ว่าวิจัยพัฒนายังรวมไปถึงเรื่องการพัฒนา
อืม
เครื่องมือใหม่ๆเช่นบอกได้นะครับว่ากองทุนไหนณขณะนั้นเนี่ยที่จะให้ผลตอบแทนดีที่สุดเราควรจะซื้อกองทุนอะไร
ครับ
เช่นจะซื้อ property fund หรือว่าซื้อ
อืม
REIT ควรจะซื้อกองไหนดีสุด
เออดีฮะ ดีฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีออกมาเป็นทางเลือกมากกว่าหนึ่งเนี่ย
ฮะ
เริ่มงงแล้ว
ครับ
ไม่รู้จะเลือกอันไหนดี
แต่มันก็มีความแตกต่างกันในเนื้อหาสาระเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เราเลือกผิดบางทีเราก็ต้องอยู่กับมันนาน
ครับ
นะฮะตอนหลังก็จะมีกอง Infrastructure Fund ออกมาอีกนะฮะ
แล้วก็จะมี Infra Trust อีก
ใช่ก็เดี๋ยวอนาคตถ้าเผื่อว่ามีเรียกว่า crowdfunding คือ
โอ้ <chuckles>
<laughs> พวกนี้เนี่ยพูดถึงครั้งหนึ่งก็จะเป็น asset class ใหม่ซึ่งเป็นทางเลือกนะฮะ
อ่า ครับ
แล้วก็ทำให้นักลงทุนมีความหลากหลายมากขึ้นได้มีโอกาสทำประโยชน์ให้กับตัวเองมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ดีครับ ท้ายสุดจริงๆ มีอะไรจะฝากคำแนะนำไปยังท่านนักลงทุนบ้างไหมครับ เชิญครับท่านอาจารย์ครับ
ผมก็กราบเรียนนะครับว่ายังไงเนี่ยโลกมันผันผวนนะครับเศรษฐกิจทั้งภายนอกภายในเราฟังดูบางทีเราก็รู้สึกหดหู่ว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็มีหน้าที่จะต้องดูแลทรัพย์สินของเรามีหน้าที่ต้องดูแลครอบครัวของเราญาติมิตรของเรา
ใช่ อืม ครับ
ให้มีโอกาสมีความสุขนะครับ
อืม
แต่เป็นการดูแลอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเราคงต้องอาศัยแนวความคิดของพระองค์ท่านนะครับ
อืม
พระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการบริหารความเสี่ยงมากๆแล้วก็วางแผนระยะยาวมองยาวๆดูในเรื่องความสุขนะฮะอย่าใช้เงินหรือว่าหาเงินจนตัวเองเป็นทุกข์
ครับ อืม
ซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสาระสำคัญนะฮะสาระสำคัญสำหรับคนรุ่นต่อไปนะครับ
ครับ ดีครับ ดีครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ท่านดรพิชิตครับ
ครับยินดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านดรพิชิต อัคราทิตย์ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นะครับ มาคุยให้เราฟังถึงจุดยืนถึงจุดแข็ง แล้วก็สิ่งที่จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ลงทุนนะครับ ทั้งรายย่อยขาเล็กรายย่อยขาใหญ่นะครับ เชิญได้เลยที่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับรายการทีวี ซึ่งผลิตรายการโดยบริษัท ดี ซี Creation ของเรานะครับ อย่างวันศุกร์นะครับ รายการทีวี Friday Special คุยสบายๆ สไตล์สองลุมหนึ่ง สามทุ่มครึ่งทางช่อง Money Channel วันนี้ครับจะเป็นตอนที่สองตอนจบของคุณกิตินะครับ จาก เอ็น ซี แอล International Logistics จำกัดมหาชน เสนอเป็นตอนจบนะครับ มารู้จักกับ เอ็น ซี แอล น้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ที่มาแรงเหลือเกินนะครับ ว่ากันว่านี่แหละเป็นบริษัทโลจิสติกครบวงจรอย่างเต็มภาคภูมิเลยติดตามกันให้ได้ และเวลาหมดแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงจะกลับมาใหม่ จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงเป็นต้นไปที่นี่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ส่วนช่วงหน้าครับ รายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน